สวัสดีค่ะ พบกับสาระศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และทัศนศิลป์ โดยคุณครูสุกัญญา สุขวัฒนา หรือแม่ครูกุ้งนั่นเองนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ เรียนกันที่บ้านนะคะ เป็นการเรียนรูปแบบใหม่ของเด็กยุคนี้เลยใช่ไหมคะ เราเป็นเด็กยุคแรกเลยนะคะเนี่ยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราปรับตัวตามยุคเนาะและสถานการณ์นะคะ โอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้แม่ครูกุ้งจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้เด็กๆทำนะคะ ไปชมหัวข้อกันเลยหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ การตัดหรือฉีกกระดาษเป็นภาพนะคะ การตัดหรือฉีกกระดาษเป็นภาพนะคะ จะต้องปฏิบัติตามนะคะ วิธีการอย่างถูกต้องนะคะ เราก็จะได้ผลงานที่สวยงามและก็สร้างสรรค์จากตัวเราเองนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไม่รอช้าละ พอเด็กๆตื่นเต้นและอยากทำใช่ไหมคะ โอเค ไปดูอุปกรณ์ค่ะ ไปค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะ ว้าว อุปกรณ์การตัดหรือฉีกกระดาษเป็นภาพนะคะ มีดังนี้คือหนึ่ง ติ๊งดิง อะไรเนี่ย กระดาษโปสเตอร์สีต่างๆนะคะ กระดาษโปสเตอร์สีต่างๆ เด็กๆอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วนะคะ เป็นสีต่างๆนะคะ หรือถ้าเด็กๆไม่มีนะคะ ไปหาซื้อไม่ได้ แม่ครูไม่ได้ว่าเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้นิตยสารเก่าหรือว่าโบชัวสินค้านะคะ ตามห้างร้านต่างๆที่เขาให้มาอย่างเงี้ยที่เราเก็บไว้แล้วหรือหนังสือพิมพ์นะคะ กระดาษห่อของขวัญอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองนะคะ ใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านเรานะคะอ่ะอันที่หนึ่งนะคะก็คือกระดาษโปสเตอร์สีนะคะ หรือกระดาษที่เรามีอยู่เนาะโอเคนะคะอ่ะไปดูอันที่สองกันค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือกรรไกรนะคะ เพราะว่าอันแรกเลยเราจะได้ตัดใช่ไหมล่ะ เราจะทำการตัดกระดาษเป็นภาพอ่ะคราวนี้กรรไกรนะคะแม่ครูกุ้งขอย้ำก็คือว่ากรรไกรเป็นของมีคมนะคะ ให้ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษเนาะในการใช้นะคะ ถ้าเด็กๆถือของมีคมอยู่ไม่ให้เดินไม่ให้วิ่งนะคะลูก เด็กๆต้องระมัดระวังในตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงขอรบกวนผู้ปกครองให้ดูแลตรงนี้เป็นพิเศษด้วยนะคะนะคะอ่ะโอเคอ่ะไปดูข้อที่สามทีนี้ ข้อที่สามเราเตรียมอะไรนะดูสิ ข้อที่สามดินสอมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทุกคนมีอยู่แล้วดินสอนี่อ่าเหลาให้เรียบร้อยนะ จะได้เตรียมมาทำผลงานของเรานะคะอ่ะไปทีนี้ชิ้นที่สี่คืออะไรนะ ชิ้นที่สี่ก็คือกาวนั่นเองนะคะ เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะติดลงไปในใบงานของเรานะคะอ่ะข้อที่สี่คือกาวอ่ะข้อสุดท้ายไปดู ข้อสุดท้ายคืออะไรนะ ติ๊งคือกระดาษ กระดาษในที่นี้ก็คือกระดาษใบงานของเรานั่นแหละนะคะ ที่แม่ครูให้ไปนะคะ เราจะติดลงไปในผลงานนะคะ โอเค มีทั้งหมดกี่อย่างนะคะ อุปกรณ์การตัดหรือฉีกกระดาษเป็นภาพ มีทั้งหมด ห้าอย่างอ้าวอ่านพร้อมกันสิ ข้อที่หนึ่งคือ กระดาษโปสเตอร์สี ข้อที่สอง กรรไกร ข้อที่สาม ดินสอ ข้อที่สี่ กาว ข้อที่ห้า กระดาษนะคะ กระดาษวาดเขียนหรือว่ากระดาษใบงานที่แม่ครูให้ไปนั่นเองนะคะ ในข้อที่ห้านะคะอ่ะคราวนี้มีอุปกรณ์แล้วนะคะ เราจะไปทำกันเลย ไปดูวิธีทำกันนะคะ พร้อมแล้วนะ เตรียมของพร้อมแล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วไปเลย วิธีทำ วิธีทำนะคะ การตัดกระดาษเป็นภาพนะคะอ่าตอนตอนนี้แม่ครูจะให้ตัดก่อนนะอ่ะเตรียมมาเลยอ่ะเตรียม ข้อที่หนึ่งเตรียมอะไร ข้อที่หนึ่งเลือกกระดาษโปสเตอร์สีที่เราเตรียมไว้นะคะ เลือกมาเป็นสีต่างๆ สีที่หนึ่งสองสามนะคะ มาดูแม่ครูเตรียมอะไรบ้าง สีอะไรนะ มาทายกัน สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีน้ำเงิน และสีเขียวนะคะ อันนี้แม่ครูเตรียมเป็นตัวอย่างให้เฉยนะ ไม่ต้องซีเรียสว่าหาซื้อไม่ได้หรือว่าเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ สร้างสรรค์ได้เช่นกันอ่ะทีนี้ไปดูวิธีทำนะคะ ข้อที่สองกันนะคะ โอเค วิธีทำข้อที่สองขั้นตอนที่สองไปเลยไปเลยนะคะ ร่างภาพบนกระดาษโปสเตอร์สีนะคะ ที่เราเตรียมไว้ร่างภาพร่างภาพก็คือวาดลงไป ว่าเราจะเอารูปอะไรนะคะอ่ะมาดูของแม่ครูวาดอะไรนะติ๊งนิ่งนี่มีกระดาษใช่ไหมแล้วเราก็เอาดินสอขึ้นมาแล้วเราก็วาดลงไปวาดอะไรดีตึ้งหนึ่งเฮ้แม่ครูกุ้งวาดรูปหัวใจ นี่ง่ายๆง่ายๆนะคะ เด็กๆสร้างสรรค์ได้เองนะ ไม่จำเป็นต้องคัดลอกจากแม่ครูนะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะอ่ะไปดู สีเหลือง วาดอะไรดีนะ วาดดาว โอเค ตอนนี้แม่ครูกุ้งร่างภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ร่างไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไป ติ๊งติ๊ง นี่ขั้นตอนที่สามนำกรรไกรมาตัดตามรูปร่างที่เราวาดไว้นะคะ ขั้นตอนนี้ระวังด้วยนะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของมีคมนะคะ เป็นของมีคมต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลนะคะ อ่ะ มาตัดกระดาษกันดีกว่า เราวาดไว้เสร็จแล้วใช่ไหมรูปหัวใจวาดเสร็จแล้วเราก็ตัดชับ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 นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องมีสมาธินะคะ แล้วก็จะดูว่ากล้ามเนื้อมือของเด็กๆแต่ละคนเนี่ย แข็งแรงหรือยัง เป็นพี่ปสองแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ตัด ตัดรูปหัวใจให้เรียบร้อย อ่ะ ต่อไปอันที่สองก็ตัดรูปดาว ชับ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 นะคะ ขั้นตอนที่สามเราก็เอากรรไกรมาตัดรูปร่างที่เราวาดไว้นะคะ ตัดให้เรียบร้อย อ่ะ ไปเลยขั้นตอนต่อไป ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว ไปกันเลย อ่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราจะทากาวบนกระดาษรูปร่างต่างๆที่เราตัดไว้ อ่า มาดู นี่ตัดเสร็จแล้วหัวใจนะคะ กับดาว อ่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ การใช้กาวทีนี้แม่ครูกุ้งจะบอกเทคนิคนะคะ การใช้กาว เช่นเด็กๆ ถ้าเด็กๆใช้ไม้จิ้มใช่ไหม หรือมือนะคะ ให้เด็กๆจิ้มกาวลงไป ชึบ แล้วก็ไม่ใช่เอาขึ้นมาแบบยืดยาวเลยนะ ยืดยาวเลยอย่างนี้เลอะเทอะผลงานเราหมดทำอย่างไร อ่า บอกเทคนิคนะคะ บอกเทคนิค เอามือจิ้ม หรือว่าเอาไม้จิ้ม จิ้มลงไป ปุ๊บเสร็จ พอจิ้มเสร็จให้ปาดที่ขอบ ชึบ ปาดที่ขอบก่อน ชึบ แล้วกาวก็จะไม่หยดย้อยนะคะ นี่ก็จะใช้แค่ปริมาณที่เราปาดออก ชึบ แล้วเราก็ทาลงไปบนผลงาน ยากไหม ทำได้ไหมคะ ทำได้เนาะ อ้าว บอกเทคนิคใหม่อีกครั้งหนึ่ง กาว เวลาใช้ อ้าว ใช้นิ้วจิ้ม หรือว่าบางคนใช้ไม้ จิ้มลงไป ชึบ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  เสร็จ เอาขึ้นมา แล้วปาด ชึบ ทาลงไปบนผลงาน โอเค ทำได้ไหมคะ ทำได้ เยี่ยม นะ โอเค ไปต่อ ทากาวเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อเนี่ย ไปต่อเลย ทากาวเสร็จแล้วนะคะ ก็เอารูปร่างที่เราทากาวไว้เสร็จแล้วน่ะ มาติด บนกระดาษผลงานของเรา นะคะอ่ะมาดูทำอย่างไร นี่แล้วเขาบอกว่าตกแต่งให้สวยงามด้วยนะ อ่าตกแต่งได้เลยตามจินตนาการอ้าวเตรียมกระดาษมาแล้วกระดาษ กางไว้ อ่าเตรียมกระดาษกางไว้แล้วทีนี้ก็เอาหัวใจต่างๆมาติดตึ๊ดๆนี่นะคะอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเด็กๆทำได้สวยกว่าแม่ครูอีกแม่ครูมั่นใจนะคะในตัวเด็กๆอ่ะอันนี้นะคะเป็นขั้นตอนการ ตัดกระดาษแล้วก็มาติด นะคะเด็กๆสามารถออกแบบได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปหัวใจรูปดาวรูป ปลา รูปผลไม้ต่างๆที่เราชอบแล้วแต่นะคะเด็กๆก็วาดมา แล้วก็ตัดแล้วก็ติดลงไปในผลงานอันนี้นะคะอันนี้เป็นผลงานการตัดกระดาษนะคะการตัดกระดาษแล้วก็มาติดให้เรียบร้อยอ่ะทีนี้ต่อไปละอันที่สองนะ ทีนี้อันที่สองเราจะมาดูว่า เราจะ ทำการฉีกกระดาษคราวนี้นะคะอ่ะมาดู วิธีทำการฉีกกระดาษเป็นภาพนะคะเมื่อกี้ตัดไปแล้วนะทีนี้ฉีกนะกรรไกรไม่ใช้แล้วอุปกรณ์ใช้เหมือนกันกับอันแรกนะคะใช้เหมือนกันกับที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ อ่ะไปดูขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรบ้าง เลือกกระดาษสีโปสเตอร์ที่เราเตรียมไว้นะคะมาทีละสีนะคะขั้นตอนแรกเหมือนกันเลยนะคะอ่ะมีสีอะไร จำได้ไหมคะ เออสีแดง สีเหลือง สีส้ม สีน้ำเงินและก็สี เขียวโอเคอ่ะไปเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเรารู้แล้วไปค่ะขั้นตอนที่สอง ต้องดึง ฉีกกระดาษตามรูปร่างที่เราต้องการนี่ไม่ยากเลยได้กระดาษแล้วเอากระดาษมาสีแรกปุ๊บแล้วก็มาฉีก ก็คิดว่าเอ๊ะเริ่มต้นจากเลขาคณิตก่อนก็ได้ฉีกฉีกเป็นวงกลม ตึ๊บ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  ฉีกเป็นสามเหลี่ยม ฉีกเป็นสี่เหลี่ยมอ่าเอาง่ายๆก่อนอ่ะมาดูแม่ครูกุ้งฉีกอะไรได้บ้าง นี่ใช้มือน้อยๆของพวกเราเนี่ยนะฉีก ค่อยๆฉีกค่อยๆฉีกนะคะ อ่าเด็กๆเคยทำมาแล้วแหละตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมอ่าตอนนี้เราปสองแล้วกล้ามเนื้อมือแข็งแรง ฉีกได้สวยกว่าตอนอยู่อนุบาลแน่นอนเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะอ่ะไปดูทีนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะขั้นตอนที่สาม เมื่อฉีกเสร็จแล้วนะคะ เราจะฉีกตามรูปร่างที่เราต้องการนะคะ เราซ้อมมือก่อนเลย เอารูปอะไรก่อน วงกลม นี่สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เป็นการฉีก เป็นการฉีกมันจะไม่ตรงนะคะ มันจะไม่ตรง แต่ว่าเราทำให้มันละเอียดมากที่สุดตามที่มือเราจะกำหนดมันได้นะคะ อ่ะ ทีนี้แม่ครูทำอะไรต่อได้อีก โอ้ ทำปลา แล้วก็ฉีกเป็นรูปดาว เอ๊ะ ตอนนี้แม่ครูฉีกได้แล้วนะ ห้า ห้า ห้าชิ้น ห้าชิ้น นะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ฉีกตามรูปที่ต้องการนะคะ อ่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ละ ทำอย่างไรต่อเมื่อฉีกเสร็จแล้ว เมื่อฉีกเสร็จแล้วก็ทากาวสิคะ รออะไรใช่ไหมอ่ะ ทากาวรูปร่างที่เราฉีกไว้ อ่ะ มาดูรูปร่างที่เราฉีกไว้มาทบทวนกันกัน นี่ รูปร่างที่เราฉีกไว้ อ่ะ ทีนี้เทคนิคการทากาวบอกไปแล้วใช่ไหม จิ้มลงไปแล้วก็ปาด ปาดแล้วก็ทาบนผลงานล่ะคะ แล้วก็ติดลงไป โอเค ทึ่งดึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว สุดท้ายเอาไปที่ไหน นำรูปร่างที่เราทากาวไว้มาติดบนกระดาษนะคะ กระดาษของเราแล้ว แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม อ่ะ มาดูผลงานของแม่ครูกุ้งว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ มาดู ติ๊งติ๊งว้าว นี่นะคะ ธรรมชาติใต้ท้องทะเลของแม่ครูกุ้งตั้งชื่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะ มีปลา มีปลาดาว มีปะการังด้วยนะ มีหอยนะคะ นี่เด็กๆจะสังเกตเห็นปลาแม่ครูกุ้งจะมีตัวลายๆ ทำไมเป็นตัวลายๆ เพราะว่าแม่ครูเอากระดาษห่อของขวัญที่มีอยู่ไง มาฉีก นี่ไม่จำเป็นต้องซื้อเลยนะคะ กระดาษอันไหนที่เรามีอยู่สามารถเอามาฉีกแล้วก็ทำผลงานศิลปะอันนั้นออกมาได้เลย เป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะ หนึ่ง การตัดกระดาษนะคะ สอง การฉีกกระดาษ แค่นี้เอง ง่ายๆ สบายๆ นะคะ แม่ครูกุ้งขอย้ำเตือนนะคะ ก็คือว่าเป็นเคล็ดลับนะคะ หมายเหตุให้นิดนึงก็คือว่าเวลาเด็กๆทำผลงานศิลปะ หรือว่าจะทำอะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะทำการบ้าน หรือว่าทำอย่างอื่นนะคะ ที่เราเอาอุปกรณ์มาทำอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆต้องรู้จัก เก็บให้เป็นนะคะ เก็บให้เป็น เก็บให้เป็นระเบียบนะคะ อย่างกาวก็ปิดฝาให้เรียบร้อย เพราะว่าในครั้งต่อไปมันก็จะไม่แห้งใช่ไหม ไม่แห้งแล้วเราก็ใช้ต่อได้นะคะ เก็บกรรไกรของมีคมให้เรียบร้อย ให้มิดชิดนะคะ แล้วก็เก็บสิ่งต่างๆที่เราทำเก็บลงถัง อันไหนที่ไม่ใช้แล้วก็ลงถังขยะ อันไหนที่เสร็จแล้วก็เอาผลงานไว้ส่งแม่ครู โอเคไหมคะ โอเค ทำได้นะ แค่สองอย่างนี้เอง ไม่ยากใช่ไหม เดี๋ยวแม่ครูรอชมผลงานนะคะ อ่ะ มาดูทีนี้เรามามอบหมายงานกันว่าแม่ครูให้ทำอะไร อ่า มามอบหมายงานกันก่อนเนาะ อ่ะมอบหมายงานก็คือแม่ครูกุ้งให้ทำใบงานที่สิบสองนะคะ ก็คือเรื่องการตัดนะคะ หรือว่าฉีกกระดาษเป็นภาพนะคะ หรือการฉีกกระดาษเป็นภาพ ซึ่งจะแบ่งเป็นสอง part ให้ด้วยกันก็คือด้านบนและด้านล่างนะคะ ด้านบนก็จะเป็นการตัดกระดาษให้เป็นภาพแล้วก็แปะลงไปนะคะ และอันที่สองก็คือเป็นการฉีกนะคะ แปะลงไปแล้วก็ รวบรวมส่งแม่ครูนะคะ อันนี้คือใบงานที่สิบสองไม่ยากแล้วสิ อยากทำแล้วใช่ไหม อยากทำแล้วเตรียมตัวแล้วก็ไปทำกันเลยนะ โอเค โอเค อ้าว อ้างอิงจากหนังสือนะคะ พื้นฐานทัศนศิลป์ชั้นป สองนะคะ ของบริษัทอักษรเจริญพัฒน์ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ที่เรานำรูปมานะคะ โอเค ก่อนอื่น จะไปละนะคะ ในคาบนี้ไปละ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ฝากทิ้งท้ายนะคะ ให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเราหรือทั้งทั่วโลกนะคะ พบกับสภาวะปัญหาก็คือมีเชื้อไวรัสแพร่กระจายทั่วโลกเลยนะคะ อ่า ได้หยุด ก็ไม่ใช่เชิงหยุดทำการเรียนการสอนหรอก เราเปลี่ยนรูปแบบ นะคะ เปลี่ยนรูปแบบนะคะ เพราะว่าการศึกษาเราจะไม่หยุดนิ่งอย่างแน่นอนนะคะ คณะครูทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ผู้ปกครองก็ขอขอบคุณด้วยที่ดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ต้องช่วยตัวเองด้วย ช่วยเหลือตัวเองในการเรียนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นภาระของใครเนาะ ตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเรา เราไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะอยู่ด้วยกับมันได้อย่าง อย่างที่ต้องปรับตัวต่อๆไปเนาะ โอเค วันนี้แม่ครูกุ้งฝากไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคาบหน้าแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ